เครื่องสำอางแต่ละชนิดเนี่ยนะคะ ก็จะมีระยะเวลาการใช้งานที่แตกต่างกัน ซึ่งสาวๆหลายคนนั้นก็ยังแอบใช้เครื่องสำอางที่หมดอายุเพราะว่าเสียดาย ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ
การแต่งหน้าทุกวันร่างกายจะดูดซับสารเคมีผ่านทางผิวหนัง เพราะเครื่องสำอางแทบจะทุกชนิดจะมีส่วนผสมของสารกันเสีย เมื่อเราเปิดใช้แต่ละครั้ง เครื่องสำอางจะมีการสัมผัสกับแบคทีเรียในอากาศ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องสำอางที่หมดอายุแล้ว แบคทีเรียในอากาศจะยิ่งเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เป็นแหล่งสะสมของสารปนเปื้อน หากนำไปใช้อาจทำให้ติดเชื้อ มีแบคทีเรียบนผิวหนัง เกิดอาการระคายเคือง อาจมีผื่นแดง ผื่นแพ้ และเกิดสิวอักเสบและสิวอุดตันได้ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ใกล้ชิดกับดวงตาควรระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากอาจทำให้แบคทีเรียที่เจริญเติบโตเข้าสู่ดวงตา และทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อ สวยอย่างปลอดภัยต้องไม่ใช้เครื่องสำอางหมดอายุนะคะ